สวัสดีครับ ก็จะมาสอนนะฮะการ ทำ Data ครับ เปลี่ยนพื้น แต่พวกโมเดลบ้านต้นไม้หรือน้ำยังอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่โฟลเดอร์เกมครับ ไปที่ Data นะครับ ผมจะสอนวิธีการ ทำเฉพาะ map ให้ก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนการทำ map รวมเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ การทำ map รวมเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณเข้ามาที่ Data ปุ๊บ คุณกดเนี่ย Flat Maker ได้เลย ครับ ตรง Option ตรงเนี้ยสองอันเนี้ยไม่ต้องติ๊กครับ เนี่ยครับ ส่วนเส้นกลิ่นนะครับ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากใช้หรือไม่ใช้เนาะ แล้วก็กด generate ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าทำเฉพาะ map ต้องทำแบบนี้ครับ เนี่ยครับ กดที่โฟลเดอร์ Data นะครับ ค้นหา map ที่อยากทำครับ นี่ครับ นี่ครับ กดนะครับ คลิกอันบนครับ กด shift ค้าง กดนี่ครับ คลิกอีกอันหนึ่งนะฮะ จะได้สามไฟล์นี้ จากนั้นเนี่ยกด extract ออกมาครับ ปุ๊บ ก็จะได้สามไฟล์นี้ อ่า จากนั้นเนี่ยกด new ไปที่ new grf นะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยให้ลากสามอันเนี้ยเข้าไปตรงโฟลเดอร์ data นะครับ ปุ๊บ นี่แบบนี้ จากนั้นเนี่ยกด save ครับ แล้วก็ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ ครับ แล้วก็ไปที่ tool นี่ครับ แล้วก็กดเลือก Flat Map Maker นะครับ อ่า option เนี้ยแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องติ๊กสองอันนี้ อ่า จากนั้นเนี่ย generate ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะฮะ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ กดเปิด map ขึ้นมาครับ นี่ แล้วก็ ไปที่ไอตัวที่เรา extract ออกมานะครับ มันจะมีสามไฟล์ใช่ไหม ให้เอาเนี้ยตัวเดียวครับ .rsw เนี่ย อันเดียวเลย โยนใส่เข้าไป นะใน data map นะครับ ที่มัน generate ออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็กด save เสร็จแล้วครับ อ่า แล้วก็ไปดูในเกมกันได้เลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็วิธีทำสำหรับทุก map เนี่ย มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำเฉพาะ map ที่อยากได้เนาะ เห็นนะ ง่ายๆเลยนะครับ